จากกรณีที่หมิวหรือนางสาวสิริรพัฒน์กองตระการนักแสดงพิธีกรได้โพสต์เฟซบุ๊กว่าถูกตำรวจยศ10โทตำแหน่งผบ.หมู่จราจรสน.ทุ่งมหาเมฆตามเข้าห้องน้ำหญิงในปั๊มริมถนนรัชดาภิเษกเมื่อคืนวันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมารู้สึกไม่ปลอดภัยและเกือบตกเป็นการคุกคามทางเพศเจ้าตัวจึงได้ไปแจ้งความในวันถัดไปแต่ผ่านมา2 สัปดาห์เรื่องยังไม่คืบหน้าจนต้องออกมาโพสต์โซเชียลมีเดียอีกครั้งล่าสุดเมื่อวานนี้หมิวได้ไปให้ปากคำและเจรจากับตำรวจคู่กรณีที่สน.พหลโยธิน โดยคู่กรณีอ้างว่าปวดท้องหนักพักผ่อนน้อยจนเบลอไม่ทันได้ดูว่าเข้าห้องน้ำผิดยืนยันไม่มีใครสั่งให้ติดตามหมิว วันเกิดเหตุไปโดยไม่ได้อธิบายเพราะหมิวพกมีดไว้ด้วยซึ่งหมิวเผยว่าพกมีดปอกผลไม้ติดรถไว้ตลอดและที่ถือลงไปเข้าห้องน้ำเพราะรู้สึกไม่ปลอดภัยหมิวไม่เห็นว่าคู่กรณียกโทรศัพท์ขึ้นมาแอบถ่ายหรือไม่แต่เงยหน้าสบตากันพอดีคู่กรณีได้ยกมือไหว้ขอโทษแล้วแต่ยังไม่รับคำขอโทษหรือปักใจเชื่อขณะที่เจ้าหน้าที่ระบุว่าไม่สามารถดำเนินคดีนี้เป็นฐานอนาจารหรือคุกคามทางเพศได้เนื่องจากหลักฐานไม่เพียงพอหากจะดำเนินคดีก็คาดว่าจะเป็นฐานทำให้ตกใจกลัวเท่านั้นก่อนหน้าเจอคู่กรณีหมิวได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวย้ำเดินหน้าเอาผิดทางกฎหมายให้ถึงที่สุดน้ำตาคลอหวังอยากได้ความปลอดภัยคืนและไม่ขอตีความเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นเพราะการแสดงออกทางการเมือง
เรามีสิทธิขั้นพื้นฐาน แค่อยากได้ความปลอดภัย แค่นี้เองทำไมตำรวจถึงให้เราไม่ได้ ตำรวจทำงานอะไรอยู่ หน้าที่หลักของตำรวจคืออะไร ไม่ใช่การดูแลปกป้องให้ความปลอดภัยของประชาชนหรอหมิวยังมั่นใจนะคะว่ายังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกหลาย ๆ คนที่พร้อมจะให้ความยุติธรรมกับหมิว ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น แล้วมันไม่ได้จบที่แค่ว่าตามเขาออกมา ถ้าเกิดคนนั้นเป็นคนร้ายจริง ๆ แล้วหมิวโดนทำอะไรขึ้นมาจริง ๆ คนแก่ที่บ้านสองคนหมิวจะอยู่ยังไง มันไม่ได้ทำลายแค่ชีวิตของคนคนเดียวนะคะ มันทำลายทั้งสถาบันครอบครัวเลยนะคะ มันเป็นความปลอดภัย มันเป็นสิทธิ์ที่เราควรจะได้อะแล้วทำไมเราถึงไม่ได้อะ
ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook TNN Live หรือว่าติดตามทางช่องทางอื่นๆที่ง่ายมากๆ เพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ